มันเป็นต้นเดียวสองต้น
เอาขึ้นมาอยู่บนป่าแล้วแกก็ตัดที่แบบนี้นี่
นะ
ขึ้นแล้วแกก็ตัดนี่ที่โต๊ะลงไป
ตัดต้นไหนวะ
ป้าจม
โอ้ฝั่งเขาปูนกันในต้นตะโกนอยากเขาปูน ลบเลยตัวนี้ แต่ต้นตะโกนยังเกินมึงไงฟังไว้เนี่ย
แม่น เกิดแต่มันต้นน้อยๆตอนน่ะ มันใหญ่เร็วจริงได้เนาะพี่จอดเนาะ
โอ้มันใหญ่ปุ๋ยขี้ปุ๋ยขี้ไก่อีกอ่ะ ไม่ใหญ่เด้อ
ลูกก็น้ำเลย
ไม้ตะโกนก็ทำไหนดาบไอ้พวก
นะ
ก็ทำไอ้ไม้เสืออะไร
ตั้งแต่ซะชั้นนั้นเก่าอะ
เขาก็ไม่ยอมทำอ่ะ
ต้องบอกมีเรื่องเท้า โอ้ย
โอ้
เชื่อเนาะ
ตามมันดังเลย
หมุดก็พอหมุด
ถ้ามันทำได้หมดแหละไม่ตะโกมันก็ดีอยู่ดีกว่า ทำงานขาหมด
อุ้ม ปืน
ยังไงทำปืน
ตึ้ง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 
ทำปืนในร้านเด่นเนี่ย แล้วสมัยเด่นแล้ว เป็นหนุ่มแล้ว ไอ้ตอนนี้เห็นเด็กหน่อยมีจับเนี่ย
มันเห็นโทรศัพท์นู่นมันดีจับ
อันนี้หันนายดีที่สุดอ่ะ
ตอนนี้คน เลื่อยเจอมดเพื่อนๆจ๋า
ตอนที่ตัดตัวมันใหญ่ขึ้นมาแต่ตัว
ทำไมล่ะ
ไม่ไหวแล้วมีแต่ตัวใหญ่ มันไอ้นี่ไป มันหลาดสารที่นึงมันคือมันลงทุนหลายคน เอาตัวอย่างอื่นมาปลูกกินมันมีต้องหลาดสารดีกว่า
ต้นไหนล่ะ
ลำไย
ก็บ้านนี่
ชาวบ้านไม่รู้ว่าเป็นต้นใหญ่กันเลย
หน้าตาลก็ติดเลย
อืม
ดีแต่มันฉันไม่ได้ต่อหน้าใครมันไงไม่มีหน้าคน
มันต้องมีเร่งกระตุ้นแล้วนู่นแล้วนี่น้ำก็ต้องลดตลอด
นั่นเลย ถ้าหลาดสารที่หนึ่งติดดีว่าแต่รู้สึกว่ากินที่ตัวเอาดีกว่าวะ มัน
อันนี้ปลูกไว้อยู่ร่มมันเฉยๆดอกออส
เอาดีกว่ามันจะหนีมันหนีผมเราได้ดิหนีเรื่อยแล้ว
นะ เอาก็กูตึงไว้นี่เนี่ย ใช่ต้นไม้ตึงไว้เนี่ย
มันคือบ่ไป
ทีมหนูออกมาอยู่ข้างนอกนี่ลูกมา เขาดึงเชือกอยู่ตรงมาหาหนูเขาไม่บอกด้วยนะ เขาคิดอะไรเองไม่รู้นะเนี่ย <laughs>
เอา ถึงแล้ว
ถึงกันแล้วได้ลูกบอลเลย
มันลัดแล้วนั่นเนาะ ลมมันดันไปลมแรง
ลมมันแรง
เออลมมันดัน ไว้จิ้มจกกระดับไหนเดี๋ยวถึงกระดับ เอาดึงฝาเดี๋ยวดึงฝา
หาแนวมัดมือ
ดึงฝา
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
โอ้ย
เอาอีกนิดนึงผม
โอ้ต้นนี้
ค่อยๆให้มันลงนี่ละ
เออกูก็ตึงไว้เฉยกูไปดึงหรอก
ละไว้ซื้อให้มันลงนี่ละ ให้ปลายมันลงไป
ระวังระวังเด้อระวังระวังมันจะดีดคนอยู่ตรงนั้นด้า
ลมมันดันไว้
เออให้ลงนี่ละ
โอ้
โอเค ลมมันแรงเว้ย
ลมมันแรง
ลมมันดันไว้
ดันไป
เขาสั่ง งานปาร์ตี้มืดไง สั่งกันสั่งญาติ
โอ้ ที่ดูช่วงเจ้านั้นมัน120เจ้าอื่น มัน 150 200
มีดอยู่ไหน
หาไอ้เพื่อน
มีด
อะไร
เราน่ะ
โอ้ย
อยู่นี่ดอกนู้นทงนู้นหรือเปล่า
เป็นดีว่ะ
นู่นน่ะทงนู้นน่ะ ตอนนั้นเดินไปหาโทรศัพท์เห็นอยู่แต่ไหนว่า เห็นไหมทั้งแถวนั่นแหละ ตัดให้เด้งก่อนขนาดตัดให้เด้งเอาลงเมื่อกี้ตัดก็ให้เด้งน่ะ ก็ได้แหละ
แกบอกหัวมุดจิกัดแต่ฉัน จะโดนหลังคาไหมเนาะ โดนหลังคาไหมเนาะ
เอาเชือกมัดแล้ว
เดี๋ยวจะให้มันลงนี่ละ เชือกมันลงไปแล้ววะ มันลงไป
หลังใหม่
เออ ไปแล้วนะ
เอาไปวะ
โอ้ย
มันลงนี่แหละนะ เอาตัว เออ มันก็ว่าเป็นลิงเขากันอยู่เดียวนี่เขาว่า เกาหน้าเกาหลังแงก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 อยู่บ่ได้หยุด
พี่ไก่มานอนคืนบ่
ยังไม่ได้คุยกันเลยเจ้
พักอันนี้ยังไม่ทันแห้ง วันนี้แหละที่แห้ง
อ้าว ผัวฉันก็ไม่ได้เอาออกตากให้ฉันเหมือนกัน
ไม่ลูกไม่บอกกูหนีนะ ไม่ลูกมีบอกก่อนเนี่ย
รักกันจริง
เออ เขาต้องบอกตอนไม่ตกอยู่เนาะ